สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสำหรับคู่นี้เป็นคู่ของ E N นะคะสำหรับ E N คู่นี้ค่อนข้างสวยค่ะ ลักษณะของกราฟนะคะ ต้องบอกว่าฐานเอ่อขออภัยฐาน day ของเขานะคะ มีการยกขึ้น และกราฟบอกว่ามีแรง buy ค่ะนะคะ คู่นี้ค่อนข้างสวยคุณแพมวิเคราะห์แล้วก็ดูทิศทางของกราฟแล้ว กราฟลงไปถึง area ที่เป็นแนวรับโซน เอช สี่ ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็มีการกลับตัวนะคะ ตรงนี้โอเคไหมและตอนนี้กราฟยืนเหนือค่ะ ยืนเหนือโซนต้านนะคะ เดี๋ยวไปดู เอช หนึ่ง กันเพื่อให้รู้ว่าเราจะเข้า buy จุดไหนวันนี้น่าสนใจคู่นี้นะคะ ซึ่งกรุ๊ปแท่งเทียนกรุ๊ปนี้ การสลับแท่งไปมาแบบนี้ต้องขอบคุณนะจ๊ะ เพราะว่าอะไรเขากำลังสร้างโซนต้านขออภัยโซนแนวรับเรียบร้อยนะคะ ดังนั้นเวลาเราจะ buy ให้รอเข้า buy ค่ะนะคะให้รอเข้า buy จริงๆ กราฟไม่ควรหลุดโซนนี้คู่นี้สวยนะคะโค้ชแพมจึงเลือกมาวิเคราะห์นะอ่าเขาจะไม่หลุดโซนโซนนี้เลยโอเคไหมจริงๆคือแบบ เวลาโค้ชแพมวางโซนโค้ชแพมก็จะวางไม่ไกลมากอะค่ะเพราะว่าเวลาเข้าออเดอร์คือแบบเลือกเอาแม่นแล้วก็ใช้หลอตนะคะอ่าโอเคนะคะเวลาวางโซนนะ จริงๆกราฟควรมาอยู่แค่โซนนี้แหละนะคะไม่ควรมาข้างล่างข้างล่างคืออาจจะเป็นอีกหน้าหนึ่งละนะคะเวลากราฟจะขึ้นคือกราฟก็จะมาโซนนี้แล้วขึ้น และสังเกต high ของเขาใน เอช หนึ่ง นะคะมีการสูงขึ้นเนาะโอเคไหมคะแล้วก็ถ้ากราฟจะขึ้นใช่ไหมไอ้ตรงอ่าถ้ากราฟไม่หลุดนะคะในรับแรกมันก็ต้องพาดขึ้นแบบนี้ถูกป่ะก็จะดันขึ้นได้ไงทำให้คุณมีจินตนาการในเรื่องของกราฟสิ่งหนึ่งที่โค้ชแพมนะคะสามารถวิเคราะห์กราฟได้แล้วก็โค้ชแพมจะมีจินตนาการในการวิ่งของกราฟทิศทางของกราฟที่จะไปนะคะที่เหลือคือให้แท่งเทียนแสดงให้เห็นเพราะโค้ชแพมจะอ่านทุกอย่างจากแท่งเทียนและแท่งเทียนเนี้ยมันคือพฤติกรรมของผู้บริโภคที่อยู่นอกตลาดแล้วเขาเอามาแพ็คเอาขออภัยเขาเอามาพอต เขาเอามาพอตกราฟนะคะให้เป็น pattern รูปแบบต่างๆ และรูปแบบต่างๆนะก็แพมจะจำได้ แล้วก็แพมไม่สนใจหรอกว่ามันชื่ออะไรนะคะขี้เกียจจำแต่ว่ารู้วิธีการว่าไอเนี้ยกำไรนะคะไอเนี้ยทำแบบนี้รูปแบบเนี้ยกำไร รูปแบบนี้ขึ้นรูปแบบนี้ลงอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งว่าแพมนะคะโค้ชบอกเลยว่านะคะวิธีการโค้ชรู้ว่าการที่เราให้จำชื่ออะไรต่างๆอะค่ะสมองของเรามันเสียเวลาจำอะไรที่ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่โฟกัสหรือไม่ใช่เป้าหมาย คุณแค่จำว่ารูปแบบนี้มันคือการขึ้นรูปแบบนี้คือการลง และก็นะคะ pattern ต่างๆนะคะลักษณะของกราฟ high low นะคะรูปแบบของการเอ่อทำรูปแบบแบบไหนเป็นเทรนขึ้นแบบไหนเป็นเทรนลงไอ้พวกนี้ค่ะนั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องจำให้รู้พอสมองเราจำได้ค่ะ คุณพัดสายตาแป๊บเดียวคุณจะรู้เลยว่าไอ้นี้มันขึ้นไอ้นี่มันลงนะคะดังนั้นนะคะเวลาเรียนแล้วต้องเรียนให้รู้นะคะและก็โค้ชจะบอกได้เลยว่าถ้าเรียนรู้แล้วนะคะนี่คือวิธีการทำเงินในตลาด Forex แค่ปลายนิ้วนะคะแต่ต้องเรียนรู้แบบจริงจังอย่าเรียนรู้แบบมั่วๆถ้าเรียนรู้แบบมั่วๆคือ นะคะตลาดก็พร้อมเอาคืนได้เช่นกันนะคะสมมุติว่าถ้าถ้าคุณรู้แล้วนะคะวันมีหนึ่งวันคุณแพ้แต่ที่เหลือคุณสามารถทำกำไรได้ทุกวันและคุณสามารถเอากำไรกลับคืนมาได้คุณก็ไปต่อในตลาด Forex ได้ดังนั้นเรียน Forex อย่าเรียนแค่ผ่านๆต้องเรียนเพื่อรู้แบบจริงจังแล้วคุณจะทำกำไรจากตลาดนี้ได้ตลอดชีวิตค่ะนะคะและเราไม่ต้องมีลูกค้าไม่ต้องมีสิ่งของไม่ต้องมีเอ่ออะไรใดๆมาเกี่ยวเลยนะคะไม่ต้องมีคนงงคนงานนะคะไม่ได้จ่ายเงินเดือนนะคะเงินที่ได้ก็คือนะคะตัวเองเป็นความสามารถของตัวเองทั้งนั้นนะคะดังนั้นนะคะพ่อแพมอยากฝากเทรดเดอร์ทุกท่านไว้ว่านะคะจงศึกษาเรียนรู้อย่างจริงจังเพราะที่นี่คือตลาดเงินที่มั่งคั่งนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพ่อแพมฝากไปที่เพจแม่บ้านเทรด Forex แล้วกันนะคะแล้วก็ช่อง YouTube นะคะแล้วก็ช่องทางอื่นๆ ไลน์ ไลน์นะคะ ทุกช่องทางเลยเดี๋ยวพ่อแพมจะลงไว้ให้นะคะแล้วก็เอาไปตัดสินใจดูนะคะสำหรับคู่ E/n น่าสนใจค่ะคู่นี้สวยนะสำหรับใครเทรดคู่เงินสำหรับเช้านี้นะคะขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรนะคะตลอดสัปดาห์ Non-Farm เลยแล้วกันนะคะสัปดาห์ Non-Farm ก็นะคะขอให้ทุกท่านมีกำไรทุกๆวันทุกๆสัปดาห์ค่ะคลิปนี้ได้ส่งเข้าไป